่พี่พวกพี่ก็ถามบาถามนี้ตั้งแต่คนแรกที่ผมเปิดตัวเลยมาไป็นเคสดหรอมันเปกแล้วพี่ก็ถามต่อไปเรื่อยพี่ก็ตอบว่าปั้นตั้งใจนะปั้นตั้งใจแต่พอ พอมันไม่เป็นอ่ะป้าก็โดนลูมันก็จะอาว่ามีเรื่องอื่นเลยเหรอมันเรื่องอื่นที่มันเป็นข่าวอยู่บนโลกใบนี้เธอรู้เหรอโอฉันติดตามคุณการกลแค่ไหตัวใสใสเหมือนกันแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ทำล่างแล้วใช่ไหมกี่บงกี่ใบอะไรอย่างเงี้ยใบอะไรถ้าใบยังมีแต่ไข่ไข่ดาวไข่เจียวอะไรนะอันนี้พูดต้องข้อเอาแล้วเจาะอีกนะไม่มีเือแบบมันจัดมันไม่เดียวไม่มีแต่มัน นนเรื่องเตอนนี้เรามีความสุีชไมผมจะงานเข้ากพี่แหละเข้า้ไม่ตอบไม่ตคังที่ต้องต่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขารู้ยังไงกาตักกันละครนี้อะไรบ้าง คาดหวังว่าละครเนี่ยไม่ให้มันเนินพี่ผมจะดูดีพวกพี่แล้วนะแต่พวกพี่ครับพี่ห้าโกรธผมนะใครสวยอะไรพี่เขาถามว่าคิดจะไปแต่งไหมล่ะพี่พวกพี่ก็ถามมาถามพี่ตั้งแต่คนแรกที่ผมเปิดตัวเเลยมาไป็นเคิดหรอแล้วพวกพี่ก็ถามต่อไปเรื่อยป้าก็ตอบว่าป้นตั้งใจนะป้นตั้งใจแต่พอพอมันไม่เป็นอ่ะป้นก็โน่นมุ้งุดดาวมุ้งผุดดาว ปหมดนะเชิญิเชิญไปหมดเออไปอะหน่สอง้อยละหน่ใส่ร้อยเดียวใสองเหรอเออเชิญเมื่อไหร่ก่อนใใส่ังแ่พอยู่เว็นนานนานนานเพย่งต้องทำงานอีกหลัที่ตอนนี้ก็กลับมารับงานแล้วชอบไหมมีหนวดชอบไหมชอบทำมีต้องขอเราไงทำมีต้อขอแล้วสถานะมันเปลีนะ่ยนแปลงได้ตลอดเลย ไม่ถ้าอีกคนหนึ่งเข้าใจคือจบ่คืองานเนี่ยการมาสัมภาษณ์นี่ก็คืองานส่วนหนึ่งตอบตรงบ้างไม่ตรงบ้างแอบให้มันเป็นกระแสเลย